ดูช่วงนี้หวานเหลือเกินค่ะเห็นแบบว่าฝ่ายหญิงลงรูปแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะฮะไม่ได้หวานขนาดนั้นก็
อือหืออืม
ตอนที่ไปเที่ยวก็เหมือนกับว่าถ่ายรูปเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่เหมือนเราลงรูปน้อยแต่ว่าผู้
แต่ละ
เหมือนกับเหมือนค่อนข้างเปิดเผยนะทางผู้หญิงอะไรเงี้ยเปิดตัวอะไรเงี้ย
หญิงลงรูปเยอะก็เลยเหมือนแบบโดน ใช่เหมือน ใช่
ก็ไม่ได้เปิดตัวหรือเปิดเผยอะไรไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังหรืออะไรเลยครับ
<laughs> อือหือ
ก็ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากครับ
แต่เหมือนจากว่าครั้งที่แล้วที่เราออกมาพูดแล้วทีนี้พอรูปมันลงมาเยอะๆมันเหมือนว่าออกตัวแรงสำหรับฝ่ายหญิง
อืม
เออ
เออเหมือนแฟนคลับของเราด้วยอะไรด้วยว่าแบบ
โอ้
ออกตัวแรงกว่าฝ่ายเราด้วยอะไรเงี้ย
คงไม่มั้งครับสงสัยรูปอยู่กับเขาเยอะกว่าอย่างเงี้ยครับ
อือหืออืม
เอ้าไม่ได้ถ่ายเท่าๆกันเหรอครับหรือยังไง
ก็ บางทีก็เปลี่ยนกล้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมเราแฟนคลับค่อนข้างเยอะมีแบบว่า
ตอบมั่วปะมั่วมากเลยนะอะไรนะฮะ
เราแฟนคลับเราค่อนข้างเยอะกังวลเรื่องนี้บ้างไหมหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็ลงรูปเราเยอะพอสมควร
เออ
โอ้ยแฟนคลับผมน่ารักเห็นไหมใช่ไหมฮะ
<laughs> มันบอกหมั่นไส้อยู่
<laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีแฟนคลับถามบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
<laughs> อืม
ยังนะครับยังไม่มีน้องๆถามนะครับ
อืมกับอีก
แฟนคลับว่าไงบ้างที่เราเปิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ไม่อะไรมั้งครับเขาเห็นเขาบอกว่าเออมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหืออืม
เห็นที่มีความสุขก็มีความสุขอะไรอย่างงี้
ใช
อืม่อืมแต่คนมองว่าผู้หญิงออกตัวแรงนี้เราแก้ไขแก้
ใช่ไหมฮะ
เออ
บอกไงบ้างเอ่ย
ก็ไม่ใช่ครับผมว่าไม่น่าจะใช่นะฮะไม่ใช่หรอกอืม
อืมอืม
พอคบไปสักพักแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นค่ะคุยกันมาละ
อ่า
สักพักเป็นไงบ้างเอ่ย
สักพักเลยครับก็ไม่ได้พักใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็เพิ่งไม่นานครับ
อ่า
อือหือ
ก็ยังผมว่ายังตัดสินอะไรไม่ได้หรอกครับก็แค่เหมือนว่าเราก็ มีความสุขวันต่อวันนะครับ
อืมเหมือนใครแบบว่าเป็นผู้หญิงมายุ่งกับเราก็เหมือนโดนจับตามองอย่างนี้เราชินหรือเปล่าหรือว่าแบบเบื่อไหมคะ
ไม่เบื่อเลยครับ
อืมชอบใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะหมายถึงว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนว่าเราทำงานเหนื่อยๆหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับเราเจอคนที่มาให้ความสุขเราสร้างความสว่างสดใสอะไรเงี้ยครับตลกสนุกสนานมันก็ดีนะครับ
อือหืออืม อืมอืม อืม สร้างความสว่างสดใสเลยค่ะ
จริงๆคือเหมือนว่าเรา ไม่ชอบหม่นอยู่แล้วเราไม่ชอบแบบบรรยากาศที่มันอึมครึมหรือว่าต้องมา
อืม อืม
ไม่สบายใจไม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมหลายคนก็จับไปโยงกับพี่ฟอยว่าเพราะว่าเหมือนเรากับพี่ฟอยก็สนิทกันด้วยแล้วเขาก็เหมือนเป็นแฟนเก่าพี่ฟอยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะครับ
อืม อืม
เคยได้คุยกันเรื่องนี้ไหมครับสองคน
อืม
ก็เคยคุยกันคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าต้องเป็นคนรู้จัก
อือหือ
ต้องเป็นแฟนเก่าของคนรู้จักหรืออะไรเราไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้แล้วแต่เมื่อแบบว่าเหมือนว่าเรา
อืมอืม
เหมือนเรื่องมันดำเนินไปอะไรอย่างเงี้ยครับความรู้สึกมันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยไม่ได้แต่เราก็เปิดใจคุยกันแล้วเลยครับ
อืมอืม มันกระแสบางกระแสก็บอกว่าเราเหมือนแบบไปแย่งพี่ฟอยมาอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าเอ่ย
โอ้ไม่มีไม่มีแน่นอนครับอันนี้คือผมกลัวเรื่องนี้ที่สุดเพราะว่าเราทำงานในวงการอย่างนี้
อืม อ่า ค่ะ
มันถูกจับตามองเรื่องความรักอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยพยายามที่จะแบบให้ไม่ให้มีเรื่องพวกนี้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อือหือ อือหือแสดงว่า
ที่โทนี่บอกว่าเปิดใจคุยนี่คือเปิดใจคุยกันเรื่องอะไรครับ
ก็ไม่ถามตรงๆเลยครับก็ถามฟอยตรงๆว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ฟอยก็บอกเฮ้ยโอเคครับ
คือเราได้ถามพลอยตรง
แสดงว่าเขาเลิกกันมาสักพักแล้วแล้วก่อนที่แบบว่าน้องเขาจะมารู้จักเรา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อืมอืมกลัวคนมองว่าเราเป็นมือที่สามอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แต่ว่า
กลัวอยู่แล้วครับกลัวอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ชอบเรื่องนี้ไม่ชอบให้ใครมาเป็นข่าวกับเราเกี่ยวกับมือที่สามเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ดูไม่ดีทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืมอืม ค่ะเพราะว่าเหมือนหลังจากที่เราเปิดตัวไปพี่ฟอยเขาก็เหมือนลบรูปน้องหมดเลยในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
เออลบรูปออกหมดเลย
อ๋ออันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบก็ถ้าเกิดเขาจะมีปัญหาอะไรกันเราก็ไม่ได้ถามไม่ได้แบบ
อือหืออืม อ่า
ไม่ได้ไปถามเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะแต่เรากับพี่ฟอยนี่คือไม่มีปัญหาแน่นอน
แต่ ค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
เนาะ อือหือ
ก็หลังจากเปิดตัวกับก่อนเปิดตัวนี้การคุย
เปิดตัวด้วยครับผมไม่ได้เปิดตัวอะไรเลยนะฮะ
เออวิธีการคุยของเราเปลี่ยนไปไหมคะมีทั้งของทั้งคู่
หมายถึงกับ
พี่ฟอยเหรอกับ
หมายถึงกับใครนะครับ
กับหวานใจตัวเองอ่ะ
ใช่หวานใจด้วย
หลินน้องหลิน
ก็ วิธีการคุยอะครับก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเพราะว่ามัน
อือหือ
<coughs> เป็นช่วงบังเอิญที่ว่าตอนนี้เรามาบวงสรวงเงี้ยก็จะเจอพี่ๆอะไรเงี้ยครับจะ
อืม
ก็เลยมีการ บอกออกไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดหรือตั้งใจจะเปิดหรือ
อืม ค่ะ อืม
อะไรเลยอะไรเงี้ยครับก็ให้ปล่อยไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติครับ
น้องเขามี น้องเขามีเครียดไหมคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอยเอยเรื่องที่เราแบบว่าพูดถึงว่ากำลังดูใจเขาอยู่อะไรเงี้ย
เพราะมันเป็นข่าวออกมาแล้ว
ผมว่าเขาเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกคือเหมือนกับว่าเป็น เหมือนมุมสว่างมุมนึง
ค่ะอืม
อะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยแบบ คิดมากหรือคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อยหรือว่ามองในแง่ลบอะไรเงี้ยฮะค่อนข้างเป็นคนตลกคนนึงอะไรเงี้ยฮะก็ผมว่าไม่ได้แบบว่าต้องมา
อือหือ อืม
ซีเรียสอะไรเรื่องพวกนี้แล้ว
อือหือ
ก็ไม่ต้องเหงาไม่ต้องกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะ
ตัวเรา
ก็กินคนเดียวก็ยังกินคนเดียวกินคนเดียวได้ครับผม <laughs> ผมอยู่คนเดียวได้สบายมากครับ